กิจการรถไฟถือกำเนิดจากพระราชวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ที่ทรงห่วงใยราษฎรตามหัวเมืองต่างๆที่อยู่ห่างไกลจากเมืองหลวง โดยทรงประกอบพระราชพิธีเปิดการเดินรถเที่ยวปฐมฤกษ์ขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ในเส้นทางสายกรุงเทพ นครราชสีมา ระหว่างสถานีกรุงเทพถึงสถานีอยุธยา รวมระยะทาง เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร ต่อมา ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก ทรงพิจารณาเห็นว่า กิจการของกรมรถไฟสายเหนือและกรมรถไฟสายใต้ ซึ่งแยกกันอยู่ ไม่สะดวกแก่การบริหารงานและบังคับบัญชา จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้รวมกิจการรถไฟทั้งสองกรมเข้าเป็นกรมเดียวกัน เรียกว่ากรมรถไฟหลวง และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าน้องยาเธอ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวงเป็นพระองค์แรก จากวันนั้นถึงวันนี้ไม่ว่าจะทางใกล้หรือทางไกล ขบวนรถไฟไทยได้นำพา ทั้งความสุข ความผูกพัน การค้าขาย และความเจริญ รอยยิ้มและความประทับใจ สู่จุดหมายปลายทางทั่วทุกภูมิภาค โดยวิสัยทัศน์เป็นผู้ให้บริการระบบรางของรัฐที่ดีที่สุดในอาเซียน ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ภายใต้พันธกิจที่มุ่งเน้นการให้บริการและพัฒนาประสิทธิภาพที่ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการ เพื่อเป็นทางเลือกในการขนส่งที่มีประสิทธิภาพ รวมทั้งการให้บริการขนส่งในเชิงสังคม เพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศ การขยายและเชื่อมโยงโครงข่ายการขนส่งผู้โดยสารและสินค้า วันนี้ขบวนรถไฟไทย พร้อมที่จะเป็นผู้ให้บริการระบบรางของรัฐที่ดีที่สุดด้วยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ได้แก่การพัฒนารถไฟทางคู่ และรถไฟสายใหม่ รถไฟความเร็วสูง และรถไฟฟ้าชานเมือง การพัฒนาด้านบริการ ได้แก่ การพัฒนาระบบจำหน่ายตั๋ว ดีทิเก็ต การจัดหารถจักร รถพ่วง และรถโดยสาร การพัฒนาศูนย์ขนส่งสินค้าทางรางทั่วประเทศ การพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ ได้แก่ การพัฒนาที่ดินแปลงใหญ่ การพัฒนาย่านสถานีรถไฟทางคู่ และการพัฒนาย่านสถานีรถไฟชานเมืองสายสีแดง เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้ให้บริการระบบรางที่ดีที่สุด พลังสำคัญที่ทำให้รถไฟไทยขบวนนี้ถูกขับเคลื่อนไปสู่ทุกภูมิภาค ประกอบด้วยกลุ่มงานบริหารทั้ง เจ็ด สายงาน กลุ่มยุทธศาสตร์ บริหารจัดการด้านบุคลากร เทคโนโลยีสารสนเทศ และบูรณาการด้านนโยบาย ยุทธศาสตร์ การวิจัยและพัฒนา แผนการดำเนินงาน กำหนดเป้าหมายเชิงกลยุทธ์สำหรับองค์กรที่เชื่อมโยงกับนโยบายของภาครัฐ กลุ่มอำนวยการ บริหารจัดการด้านการเงิน บัญชี การพัสดุ กฎหมาย สนับสนุนส่วนงานอื่นๆ รวมทั้งงานด้านสุขภาพอนามัย กลุ่มโครงสร้างพื้นฐาน บริหารจัดการงานด้านก่อสร้าง บำรุงรักษาทางรถไฟและสิ่งก่อสร้างที่เกี่ยวเนื่องในกิจการรถไฟ กลุ่มบริหารรถไฟฟ้า บริหารจัดการงานด้านก่อสร้าง วางระบบบำรุงรักษาระบบสื่อสารโทรคมนาคม ระบบอาณัติสัญญาณ ระบบรถไฟฟ้าที่เหมาะสมต่อการให้บริการ การเดินรถได้ตามมาตรฐาน และสิ่งก่อสร้างที่เกี่ยวเนื่องในกิจการรถไฟ กลุ่มกิจการเดินรถ บริหารจัดการธุรกิจด้านบริการโดยสาร สินค้า และควบคุมดูแลการเดินรถ กลุ่มธุรกิจการซ่อมบำรุงรถจักรและล้อเลื่อน บริหารจัดการธุรกิจการซ่อมบำรุงรถจักรล้อเลื่อนต่างๆ กลุ่มธุรกิจการบริหารทรัพย์สิน บริหารจัดการธุรกิจด้านที่ดิน ทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ ให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กร อีกหนึ่งบทบาทสำคัญที่ควบคู่ไปกับรถไฟขบวนนี้ นั่นคือ การกำกับดูแลกิจการที่ดี และรับผิดชอบต่อสังคม ที่พร้อมจะสร้างเสริม และเติมเต็มให้ทุกเส้นทางเดินทางไปยังจุดหมายได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อการเดินทางยังไม่สิ้นสุด การรถไฟแห่งประเทศไทย จะมุ่งมั่นพัฒนาการบริการในทุกมิติ เพื่อเป็นทางเลือกหลักในการเดินทาง สร้างโอกาสให้กับธุรกิจการค้า การลงทุน และการขนส่งสินค้าของประเทศ เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้ให้บริการระบบรางของรัฐที่ดีที่สุดของอาเซียน การรถไฟแห่งประเทศไทย